เคครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของจดหมายไทยและจดหมายจีนมันคืออะไร นะครับ แล้วซื้อมามันจะมีผลอะไรไงไหม อ่าแล้ว ไอ ดี ติดยุทธคืออะไรนะครับ มีคนเคยถามเคยคอมเมนต์เคยพูดคุยกันอยู่ ก่อนอื่นคำถามแรกครับ จดหมายไทยจดหมายจีนคืออะไร จดหมายไทยก็คือ ไอ ดี ที่สร้าง ในอ่า location หรือในพื้นที่หรือในแบบว่าโซนของเมืองไทย หรือในแบบว่าเป็นเกมที่ตั้งเป็นภาษาไทยไว้นะที่ระบบตั้งไว้เป็นภาษาไทย เวลาที่เกมมาส่งของขวัญมา มันก็จะเป็นจดหมายภาษาไทย ตรงๆเลยฮะ ตรงๆเลย จดหมายภาษาไทยครับ เนี่ยฮะ จดหมายภาษาไทยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าจดไทย โอเคไหม แต่ว่า อ่า เวลาที่เราซื้อขายบางครั้งพ่อค้าแม่ค้าหรือคู่ค้าของเรา เขาจะบอกว่า เอ้ย จดหมายของคุณเนี่ยถูกลบเนี่ยแสดงว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยต้องเป็นจดหมายจีนมาก่อนแน่เลย คุณลบเพื่อทำลายหลักฐาน ทั้งที่ในใจเรารู้ว่า ไอ ดี เราจดหมายไทย ถูกไหม แต่เราก็เถียงอะไรกลับไปไม่ได้เพราะเรามีความรู้ เขาก็อ้างได้ว่า เอ้ย ไอ ดี ของคุณนี่แม่งจดจีน จดจีน จดจีน แค่นั้นเอง แต่ความจริงแล้วจดจีนกับจดไทยไม่ได้ต่างกันเลยครับ สิ่งที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดเกี่ยวเรื่องของจดจีนจดไทย สิ่งสำคัญคุณมองข้ามไป สิ่งสำคัญไม่ใช่เรื่องของจดจีนหรือจดไทย มันเป็นแค่ภาษา สิ่งสำคัญจริงๆก็คือ ไอ ดี ที่คุณกำลังจะซื้อหรือกำลังจะขาย มันเป็น ไอ ดี โปรหรือเปล่า แค่นั้นเองครับ ไอ้ที่ทุกคนอคติว่าจดจีนมันไม่ดีอย่างนู้นอย่างนั้น บางทีจดจีนไม่ใช้โปรก็อาจจะมี บางทีไอ้จดไทยที่คุณมั่นใจว่าดีแสนดี มันอาจจะใช้โปรก็ได้ ถามว่าคุณเห็นว่า ไอ ดี เนี้ยแม่งจดไทยแล้วคุณก็ซื้อเลยโดยที่คุณไม่เช็คอะไรเลย ถามว่าได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ สิ่งสำคัญกว่าการเช็คว่ามันคือจดหมายไทยหรือจดหมายจีน สิ่งสำคัญคืออะไรครับ คุณต้องเช็คว่ามันเป็นโปรไหมอ่ะแล้วเช็คโปรเช็คยังไง เช็คโปรเช็คยังไงใช่ไหม วิธีการเช็คว่ามันเป็น ไอ ดี โปรหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปดูตามเสาวาร์ปต่างๆ ดูตามที่ต่างๆที่มันเปิด map ได้ว่า ไอ ดี เนี้ย อ่า มันจะมีดันบางดัน puzzle บางที่ที่มันไม่สามารถเข้าได้แต่แม่งดันเข้าไปได้ ดันเข้าไปเก็บของได้ ยกตัวอย่างเช่น เสาเมืองลมพื้นที่ตรงนี้เป็นต้น ที่เขามักจะดูกันบ่อยๆ เสาเมืองลม นะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี Pro ตรงนี้จะมีลมรอบๆ แล้วก็จะมีมอนบินอยู่ แต่ว่าเสาแม่งเปิดแล้ว เสามันเปิดแล้ว ทั้งๆที่มีลมรอบๆอย่างนี้นะครับ อย่างต่อไป Abyss ลงถึงชั้นสูงๆได้ ทั้งๆที่ตัวละครไม่น่าลงไหว โอเคไหม ตัวละครไม่น่าลงไหว แต่ Abyss ลงชั้นสูงๆได้ นะฮะ นี่คือข้อสังเกตข้อที่สอง ข้อสังเกตต่อไป ไอ้ต้นไม้เนี่ยแม่งเปิดแล้ว เออ อัพ อัพ อัพต้นไม้ได้ ไอ้ต้นไม้แม่งอัพได้อะ ทั้งที่ว่าต้นไม้จะโดนแช่อยู่ ข้อสังเกตข้อต่อไป อ่า ข้อสังเกตข้อต่อไปเหรอ ก็จะเป็นพวกแบบของเมืองอินาซึมะ มามันสามารถแบบว่าลงไปแก้ puzzle ในใต้ดินตรงนี้ได้แล้ว ทั้งทั้งที่ว่ามันจะต้องทำ quest พิธีชำระล้างก่อน ก่อนที่จะลงไปใต้ดินของ map อารามิ อ่า หรือพื้นที่ไหนก็ตามที่มันไม่สามารถไปได้อะแต่แม่งดันไปได้ทั้งทั้งที่แบบว่ามันต้องผ่าน quest ผ่าน puzzle ก่อน อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเราพยายามสังเกต พยายามสังเกต พยายามเวลา เวลาจะซื้อขายพยายามเช็คสังเกต เวลาที่อะไรเงี้ยก็ไปให้หาแอดกลาง หาคนกลางดีๆ ที่เขาสามารถตรวจสอบแล้วก็เช็คได้นะฮะ ถ้าเช็คเองก็ต้องเช็คให้ละเอียดนะว่า ไอ ดี นี้ใช้โปรไหมอะไรยังไงไหมเช็คให้ละเอียดเช็คให้รอบคอบ อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น ไอ ดี โปรปุ๊บหนึ่งครับ มีความเสี่ยงที่คุณจะโดนแบน ถามว่าจะโดนแบนวันนี้ไหม ไม่หรอกครับ มันอาจจะเป็นสักวันหนึ่งในอนาคต ถ้าอยู่ๆปุ๊บคุณโดนแบนปุ๊บก็คือเกมเลย ก็แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีตรวจสอบให้ดีว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี โปรหรือเปล่า แค่นั้นเอง ส่วนจดหมายที่จดหมายไทย จดหมายจีนไม่สำคัญ จดหมายไทย จดหมายจีนไม่สำคัญนะครับ โอเคไหมฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปก็เรื่องของยูท เรื่องของการผูกบัญชี username email การผูก username ก็คืออันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าก่อนนะ อ่า นี่ อันนี้ username email น้องก็ถามว่า อ่ะ ไอ ดี ติดยูทคืออะไร ไอ ดี ติดยูทก็คือเป็น username user ไอ ดี ไอ ดี นะฮะ นี่คือการติดยูทถามว่าถ้าเกิดซื้อขายกับ ไอ ดี ติดยูทนี่มีปัญหาอะไรไหม ต้องซื้อขายยกเมลไหม ไอ ดี ติดยูทถ้าไม่ได้ผูกเมล ก็สามารถแค่เปลี่ยน pass แล้วก็ส่งได้เลย แต่ถ้า ไอ ดี ติดยูทแต่มีเมลผูกมาด้วย น้องจะต้องเตรียมเมลของน้องเองมาเปลี่ยนผูกบัญชี เข้าใจไหมฮะ มาเปลี่ยนผูกเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นเจ้าของ ไอ ดี อย่างเต็มตัวนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ใครสงสัยยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะแชทพูดคุยกับผมก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะ อันนี้เฟซผมนะ ต้าแมวอ้วนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณครับ อ่ะ ปิดไลฟ์